สวัสดีครับ4นาทีกับรถดีที่ Ksspeed นะครับวันนี้มานำเสนอ รถยอดนิยมเลยนะครับเป็น All New Isuzu นะครับเป็น All New Isuzu เครื่อง 2.5 นะครับเครื่อง 2.5 X Series นะครับคันนี้เป็น X Series แล้วนะครับ X Series มีอะไรบ้างนะครับชุดแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับคันนี้ได้กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโทนเทานะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับ มีโลโก้สีแดงมาด้วยนะครับมีสติ๊กเกอร์คาดกลาง Kevlar นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ X Series เลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับนะมี daylight ด้วยคันนี้เป็น Isuzu All New ปี 2015 นะครับสีขาวมุกเลยนะคันนี้ 2015 สีขาวมุกนะครับคันนี้ตกแต่งมาให้เลยแม็กเอ็นไกนะครับแม็กเอ็นไกขอบ 18 เลยนะแม็กเอ็นไกขอบ 18 เลยนะครับกระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับนะมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วนะครับรุ่นนี้เป็น Hi-Lander ยกสูงนะเป็น cab เป็น open cab แล้วด้วยนะครับมีบันไดข้างตกแต่งให้นะครับคันนี้มีกันสาดมีให้นะครับนะรุ่น X Series มีอุปกรณ์ตกแต่งคือ roll bar หลังนะครับนะมี roll bar หลังให้ดูสวยงามนะครับนะคันนี้มีกระจก มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับนะกล้องมองหลังรถสีขาวมุกคันนี้สวยมากบอกตรงเลยนะครับนะริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับสีค่อนข้างเดิมทั้งคันนะครับนะสีข้างเดิมทั้งคันนะครับมาดูข้างในกันคันนี้เป็น open cab นะที่ผมบอกเนี่ย open cab นะครับขึ้นลงสบายนะครับนะดูได้เลยขึ้นลงสบายกว้างขวางข้างหลังนั่งสบายนะ นี่คันนี้ให้เบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นเบาะ X Series แล้วครับเนี่ยของแท้นะครับนะ X Series แท้ๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับขึ้นลงก็สะดวกสบายนะมีบันไดมีที่จับนะครับก็ถือว่า สะดวกการใช้งานนะครับนะกระจกของข้างไฟฟ้ากระจกปรับประตูเป็นไฟฟ้าหมดนะครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ New All New คันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แน่นะครับท่อเพาะๆเลยนะครับนะคันนี้พวงมาลัย power นะครับนะหุ้มหนังนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่นะครับมี ABS ด้วยนะครับนะจอเป็นจอ touch screen แล้วนะครับมีกล้องหลังที่ผมบอกนะครับนะมีกล้องหลังนี่นะจอเป็นจอ DVD นะครับนะจอ DVD แล้วนะครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับนะร้านเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับรับประกันได้นะครับนะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันเครื่อง 2,500 cc VGS Turbo ประหยัดน้ำมันผมบอกเลยคันนี้ประหยัดน้ำมันเครื่องนี้เครื่องบล็อกใหม่ของอีซูซุเขาเนี่ยค่อนข้างประหยัดน้ำมันแล้วเครื่องเงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับเครื่องเงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเครื่อง DDI VGS Turbo นะครับนะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับนะร้านเรารับประกันในโครงสร้างเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะกันความร้อนอย่างสภาพดีเลยนะครับนะซอกเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะครับ nameplate ยัง nameplate เดิมนะครับไม่มีแกะนะครับเนี่ย rivet เดิมอีซูต้องเป็นสีดำนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับมี mark โรงงานอยู่นะครับนะ ABS มีให้อุปกรณ์ความปลอดภัยครบนะครับนะ X Series คันนี้นะครับ นะพิเศษเลยวันนี้มาให้ราคาพิเศษเลยนะตลาดขายอยู่ 550,000นะครับวันนี้ตั้มมาให้พิเศษเลยวันนี้นะครับกับ SS Ksspeed เรานะครับลดไปเลย 50,000 บาทเหลือ 500,000 ถ้วนนะครับ 500,000 บาทนะครับออกรถพันเดียวนะครับออกรถพันเดียวโปรโมชั่นพิเศษนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับลูกค้ารายได้ 20,000 ขึ้นไปสามารถซื้อได้เลยนะครับลูกค้าพนักงานประจำนะครับนะวันเดียวรู้ผลนะครับเอกสารนะครับที่ต้องใช้นะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับลูกค้าพนักงานประจำวันเดียวรู้ผลนะครับดอกเบี้ยพิเศษเรามีให้นะครับพ่อค้าแม่ขายขายของออนไลน์นะครับตรงนี้เตรียมเอกสารเพิ่มเติมมาเลยครับเตรียมบิลซื้อบิลขายมาหรือบิลค่าเช่านะครับเอามาให้เรานะครับประกอบกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะครับตรงนี้มาพร้อมยื่นเอกสารได้เลยนะครับออกรถ 1,000 บาทนะครับร้านเราอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับอยู่ใกล้แยกประเวศครับห่างได้เวท1 กิโลเมตรนะครับหรือถ้ามาไม่ถูกไม่รู้จักยังไงปักเลย Google Map นะครับ Ksspeed ครับมาถึงเราแน่นอนนะครับหรือ inbox เข้ามาในไลน์นี้นะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับก่อนที่จะเข้ามาชมนะครับหรือโทรมาหาตั้มได้ 0822542265 นะครับสงสัยยังไงอยากได้รถสวยๆเป็นไงไปใช้นะครับฝาก Isuzu All New คันนี้ไว้สักคันหนึ่งครับขอบคุณครับ